สวัสดีครับพี่คฑาวุธนะครับจากแกรมมี่โกลด์ครับสวัสดีแฟนคลับนะครับของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีแม่แม่แฟนคลับบ้านน้องเพชร คฑาวุธด้วยครับ
กระแสเพลงใหม่ให้ฉันไว้ใจเธอนะตอนนี้มาแรงมากแล้วก็สัปดาห์ติดชาร์ตลูกทุ่งเน็ตเวิร์กอันดับที่14ด้วย
ครับ โอ้ครับ
ยังไงบ้าง
มันต้องอันดับหนึ่งต้องบอกว่าขอบคุณก่อนเลยนะครับขอบคุณตั้งแต่เริ่มต้นเลยขอบคุณเบื้องหลังทุกๆคนขอบคุณพ่อครูสลาคุณวุฒิที่ให้โอกาสแล้วก็สุดท้ายก็คือต้องขอบคุณแม่ๆครับที่ ช่วยกันเป็นกำลังใจให้เพลงนี้ไม่ว่าจะเข้าไปปั่นยอดวิวไม่ว่าจะเป็นเข้ามาขอเพลงจากคลื่นแล้วก็ที่สำคัญครับตอนนี้ในช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ที่น้องเพชรได้ทราบมาคือสมมติ TikTok ไงครับคือแบบ แม่ๆช่วยกันมี นอกเหนือจากแม่ๆก็คือมีพี่ๆมีหลายๆคนมากที่เข้าไปเล่นแผ่นเสียงกันคือเยอะมากๆเกินความคาดหมายจริงๆยอดวิวอ่ะอาจจะไปเรื่อยๆตามช่วงเวลาของบทเพลงเองนะครับแต่ว่าในเรื่องของการเล่นแผ่นเสียงการช่วยกัน support ในเรื่องนี้ น้องเพชรว่าดีมากๆเลยเพลงนี้ครับ
แล้วผลงานเร็วๆนี้มีอะไรบ้างให้แฟนคลับติดตาม
ผลงานเร็วๆนี้ครับก็ก่อนอื่นฝากผลงานที่ผ่านมาก่อนรักจนลืมครับคู่กับอาเสถียรทำมือแล้วก็ล่าสุดซิงเกิลแรกของชีวิตน้องเพชรเองนะที่เป็นแบบซิงเกิลเดี่ยวเลยก็คือให้ฉันไว้ใจเธอนะแล้วก็ในอนาคตครับจะมีให้ได้ติดตามกันก็คือละครทางช่องวัน 31 ครับก็ ให้รอติดตามแล้วกันว่าจะเป็นยังไงแล้วก็หลังจากนี้เชื่อว่าแม่ๆจะได้เห็นลุคน้องเพชรที่อาจจะเปลี่ยนไปบ้างวันนี้ก็คือมาลุคใหม่เลยที่นี่ที่แรกเปิดตัวกับลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก <laughs> ครับ
ดีค่ะแล้วก็หลายๆคนอยากทราบว่าเวลาว่างน้องเพชรนอกจากร้องเพลงแล้วทำอะไรบ้าง
<laughs> นอกจากร้องเพลงแล้วไม่มีอะไรเลยชีวิตนี้นอกจากเตะบอลกับก็ทำเบื้องหลังนะครับสองอย่างน้องเพชรชอบมากๆการทำเบื้องหลังการทำโปรเจกต์ให้กับพี่ๆศิลปินท่านอื่นๆนะครับก็อันนี้ทำด้วยใจเลยเพราะว่าน้องเพชรชอบในเรื่องนี้อยู่แล้วแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือออกกำลังกายครับสุขภาพตีแบดบ้างเตะบอลบ้างแค่นี้
สุดท้ายก็อยากให้พูดถึงความรู้สึกของวันนี้ที่ได้มาร่วมงานกับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กค่ะ
วันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ได้มาร่วมงานกับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กต้องบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกแล้วก็นี่ไม่เชื่อว่าหวังว่าไม่ใช่เชื่อว่าหวังว่านะครับนี่จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแล้วกันก็รู้สึกดีใจมากๆทุกครั้งรู้สึกตื่นเต้นทุกๆครั้งที่จะได้เจอกับแฟนคลับของตัวน้องเพชรเองที่จะได้เจอกับแฟนคลับของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแล้วก็ที่จะได้เจอกับทุกๆคนเลยที่อยู่ที่หน้างานนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพน้องเพชรก็ได้รับโอกาสบ่อยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าขอบคุณนะครับที่ให้การตอบรับน้องเพชรเป็นอย่างดีแล้วก็หวังว่าหลังจากนี้เราคงจะได้พบกันเรื่อยๆต่อๆไปกับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กครับ
เรียกว่าก็ให้แฟนคลับเราติดตามแล้วก็ในอนาคตน้องเพชรจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนคลับแน่นอน
ครับก็ในอนาคตนะครับหลังจากนี้หลังจากละคร on air ก็จะมีเพลงใหม่อีกก็ต้องรอติดตามกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับฝากช่วยกันโปรโมทช่วยกันส่งเสริม support น้องเพชรด้วยการส่ง SMS ขอเพลงที่คลื่นลูกทุ่งเน็ตเวิร์กด้วยนะครับขอบคุณครับ